สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะ เพราะว่าอ่าเป็นไข้ไม่สบายนะฮะอ่า นะครับผมวันนี้ก็เพิ่งจะดีขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนะเลยมาอ่าทำคอนเทนต์ต่อได้นะฮะอ่า นะครับในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Decision นะซึ่งเราอยู่กับคุณ วอดดี้นะเล่นเป็นโซคอมนะฮะ โซคอมสีฟ้านะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ คุณยูเครนสตาร์นะเล่นเป็น nod สีน้ำเงินนะครับอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ nod สีน้ำเงินนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดใจนะเนี่ย nod มันไม่ควรจะเป็นสีน้ำเงินสิ อ่าแล้วจริงๆเนี่ยไอแสงไฟตรงนี้ก็ควรจะจะเป็นสีน้ำเงินด้วยนะทำไมมันออกเป็นโทนสีม่วงเลย อืมน่าจะเป็นเพราะว่า อ่าตัวเกมมันตั้งค่าให้ไว้จริงๆเนี่ยคือไฟตรงนี้เนี่ยหลักๆมันจะเป็นสีแดงนะเหมือนกับหลังคาที่เป็น เอ่อหลังคาเอ่อกระจกนะฮะนี่ตรงนี้จริงๆมันก็แดงนะ อ่าแต่ว่าพอเขาเลือกเป็นสีน้ำเงินมันก็เหมือนกับว่าแดงผสมกับน้ำเงินมันก็กลายเป็นม่วงนะเนี่ยเออ นะฮะประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆก็ ก็มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะเราก็อยู่ในแมปนี้อีกแล้วนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นอ๋อโซคอมเจอกับ nod นะฮะโซคอมนี่เป็นเอ่อ ฝ่ายย่อยของ gdi ที่นานๆที่จะได้เห็นนะแล้วตรงนี้โอ้โหคุณวางได้ไงเนี่ย โรงรถข้างๆโรงเก็บแร่เลยนะฮะเอาจริงๆเนี่ยวางให้ได้อย่างนี้เนี่ยวางยากนะเพราะว่า <laughs> มันเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลมันชนกันแล้วมันมันจะทำให้วางตำแหน่งยากมากนะ แล้วแบบหมุน หมุนมาให้ทางออกมัน คือมันหันหน้าออกมาทางเดียวกันด้วยนะ <laughs> นั่นแหละครับตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อโอ้โหสาดกระสุนใส่กันเลยนะฮะ หน่วยทหารราบนะครับกับหน่วยไรเฟิลนะฮะจริงๆเนี่ยใช้คำว่าหน่วยก็ไม่ถูกนะเพราะว่าคำว่า squad เนี่ยจริงๆภาษาไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าอ่าหมู่นะฮะหมู่ นะครับอ่า ถ้าหน่วยเนี่ยเป็น unit นะฮะมันจะเป็น เอ่อ คน คนละอันคนละแบบกันนะเออนั่นแหละการจัดทัพคนละคนละแบบกัน <laughs> อ่าแต่ผมจำไม่ได้ว่าหน่วยกับหมู่เนี่ยไหนน่าจะใหญ่กว่าคิดว่าหน่วยน่าจะใหญ่กว่าหมู่นะเออ อ่ะแต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีฟ้านะเปิดเป็นพิทบูนะครับส่งมาสำรวจนะสมชื่อเลยนะรถสำรวจพิทบูนะ อ่า วิ่งเร็วนะ ตรงนี้อ่ามาจ้าเอบังเกอร์ตรงนี้นะมีทหารประจำการอยู่แล้วตอนนี้ฝั่งสีมันก็ยึด แท่นขุดเจาะ tiberium ไปแล้วนะจุดนี้นะฝั่งสีฟ้าก็เช่นกันนะโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นการเป็นงานกันทั้งคู่เลยนะ รีบยึดเลยนะจังหวะนี้ว่าไงหน่วยไรเฟิลอื้อหือเข้ามาเรียบร้อย ตายไปสิฮะ คือถ้าคุณออกจากบ้านนี่โอเคผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องออกนะเพราะว่าบ้านมันใกล้พังแล้วนะเลือดแดงแล้วนะ อ่า ประมาณนี้นะ ว่าแต่เมื่อกี้ผมจะพูดว่าอะไรนะ เออช่างมันเถอะ อ่า ตรงนี้สิ่งก่อสร้างเข้าแฝงตัวได้ Reasonable Structure นะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษ แต่ว่าชื่อภาษาไทยพอแปลออกมาแล้วบางทีมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ ฝั่งสีน้ำเงินมีการส่งทหารเข้าประจำการณจุดนี้นะ อ่า เอาไว้เปิดแมปนะฮะ เอาส่งเข้าไปแค่หน่วยเดียวก็พอนะ ไม่ต้องส่งหลายหน่วยนะ อ่า ตรงนี้มีโรงกลั่นแร่อยู่สองโรงนะ แต่ว่ารถเก็บแร่นี่มีตั้งสี่คันนะ มันเยอะไปหรือเปล่า <laughs> รถเก็บเกี่ยวติดจรวด อ่า Rocket Harvester นะ เป็น unit พิเศษเฉพาะฝั่ง SOCOM นะ gdi ฝ่ายหลักหรือว่าฝั่ง อ่า Steel Talon นี่จะไม่มีนะ หน่วยติดจรวด อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ SOCOM เออ ใช่ SOCOM นี่เป็นฝ่ายย่อยที่ผู้เล่นชอบเล่นกันนะ ฝ่าย Steel Talon นี่คนไม่ค่อยชอบเล่นกัน ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะ แต่ว่าที่แน่ๆ จังหวะนี้ โอ้โห ฝั่งสีฟ้าใช้ เอ พี ซี นะครับ แล้วก็ยัดหน่วยจรวดเข้าไปนะ ใช่ไหมเอ่ย หน่วย missile นะ อืม ซึ่งมันก็จะทำหน้าที่เป็น เอ่อ บังเกอร์เคลื่อนที่ได้นะ ตัว เอ พี ซี นะ เพียงแต่ว่ามันยัดทหารได้เข้า ทุย มันยัดทหารเข้าไปได้แค่หน่วยเดียวนะ เดี๋ยวๆ ลิ้นพันกันขออภัยนะ อืม สำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะ ก็จะเจอกับอาการลิ้นพันกันเนี่ย เกือบทุกคลิปนะฮะ เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของช่องนี้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็จริงๆแล้วในช่องนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำเป็นช่องที่แบบ เอ่อ เน้นไปที่เรื่องราวสาระความรู้หรือว่าข่าวสารเป็นหลักนะ แต่ว่าตอนนี้คือมาทำคอนเทนต์เกมเป็นหลักซะอย่างนั้นนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีงาน เอ่อ สาระเข้ามานะ อย่างเช่นสารคดีอะไรเงี้ย อ่า หรือว่าจะมีการสอนนู่นนั่นนี่ด้วยนะ อ่า แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ที่แน่ๆนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็เข้ามาโจมตีที่แนวแร่นะฮะ อื้อหือ ฝั่งสีฟ้าก็ยังดีนะ มีทหารคอยยิงจรวดอัดเข้าไปนะ มี Predator ไว้กันบ้านอยู่นะ รถถัง Predator นะ สามารถขับไล่กอง กองทัพรถถัง Scorpion ออกไปได้นะ อื้อหือ แตกไปอีกหนึ่งคันนะ จังหวะนี้ โอ้โห อ่า โรงรถโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งโรงนะ โรงประกอบยานรบนะครับผม อ่า อย่างนี้นะ โอ้โห และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินนี้ก็มีการปั๊ม Scorpion ออกมาอีกหลายคันเลยนะ ปั๊มออกมาอย่างเยอะนะ ส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อ่ามากลาง เอ็ม ซี วี ขยายฐานนะจุดนี้นะ เออ ว่าแต่เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปนะ อ๋อ คือช่วงนี้เนี่ยนอกจากรายการ อ่า cast เกม หรือว่ารายการเล่นเกมที่เป็นรายการ อ่า ที่เขาเรียกว่าบันเทิงคดีแล้วเนี่ย ผมก็จะทำสารคดีด้วยนะ ก็อย่าง อย่างใน เอ่อ คลิปสั้นนะ YouTube Short นะ ที่เป็นสารคดีสาระไปทั่วนะ นี่ก็ติดตามชมกันได้นะ ก็จะพูดเรื่องสาระที่มันเป็นสาระจริงๆนะฮะ อ่า นะฮะ แบ่งปันความรู้กันนะ แล้วก็จะมีคลิปสอนทฤษฎีดนตรีด้วยนะครับผม ที่เพิ่งจะทำไปได้คลิปหนึ่งนะ อ่า ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ใครที่อยากได้สาระความรู้นะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่บุกแล้วนะ Scorpion อย่างเยอะเลย แล้วก็มีการอัปเกรด เออ อันนี้ด้วยนะ อะไรนะ Dozer Blade นะ ทำให้ยานรบสามารถเก็บกวาดกับระเบิดและบุกขยี้ทหารราบขั้นสูงได้ นั่นหมายความว่า Scorpion สามารถเหยียบ Zone Trooper ได้นะ แต่ว่า SOCOM นี่มัน เออ Zone Trooper Zone Raider ป่ะ เออ จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆนะ ฝั่งสีน้ำเงินถอยก่อนนะ ไอ้พวกที่หนีไม่ทันก็ตายไปนะ ไอ้พังไปนะ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Zone Shatterer อืม เป็น unit Shatterer ที่ โอ้โห เอาจริงๆ เป็น unit ที่นานๆที่จะได้เห็นนะ อันนี้เป็น unit เฉพาะของ SOCOM นะ มีความสามารถพิเศษในการใช้ลำแสง Overload นะ Overload ปืนใหญ่คลื่นเสียงให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้รุนแรงกว่าปกติหนึ่งครั้งทำให้ Zone Shatterer หยุดทำงานไปชั่วขณะ เออ นั่นแหละ ก็คือ ใช้เพื่อยิง อ่า projectile ที่ damage สูงมากนะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยจะ stun ไปแป๊บหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้ดีนะ ซึ่ง Zone Shatterer ได้เปรียบยานพาหนะและสิ่งก่อสร้าง อืม นั่นแหละ นะ คือตัว Shatterer เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกับปืนใหญ่คลื่นเสียงนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ รถก่อสร้าง เอ็ม ซี วี น่าจะมาตรงนี้แหละนะ กว่าจะขยายฐานได้ เอาจริงๆฝั่งสีฟ้านี่ขยายฐานช้าอยู่นะ เสียเงินนี่เขาจนว่า โอ้โห วางโรงเก็บแร่สองโรงนะ มีป้อมปืนด้วยนะ ป้อม missile ไว้ใส่เครื่องบินนะ ตรงนี้ไว้ครับ ออก้ายังไม่ร่วงนะ ก็โชคดีไปนะครับ จังหวะนี้ อ่า ยิงอัดเข้าไปที่รถเก็บแร่ตูมนะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห แล้ว SOCOM SOCOM ออก้านี่คือ damage เยอะกว่าออก้าปกตินะเนี่ย สแกนชีพจรเผยตัว unit ที่ล่องหนอยู่ใกล้ๆ เออ นั่นแหละ แล้วตรงนี้ โอ้โห ปะทะกันอย่างดุเดือดนะ นี่ไง ยิงอาวุธคลื่นเสียงไปนะ <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยออกไปก่อนนะ ตรงนี้ ป้อมปืนกลผมว่าจังหวะนี้ น่าจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่แล้วนะ จังหวะนี้ผมว่าน่าจะต้องสร้าง เอ่อ ป้อมปราการแห่งแสงนะ หรือไม่ก็ป้อมเลเซอร์ขึ้นมานะ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาน่าจะยังไม่สร้างหรอก <laughs> นะฮะ อ่า ตรงนี้ไว้ครับ พิทบู โอ้โห ไม่รอดนะ อ้าว เจอรถถังล่องหน ว้าว นี่นะครับ ความน่าสนุกนะ อ่า แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้านะ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพนะครับผม Reclamator Hub นะฮะ เอาไว้สร้างรถถังมาฟนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วฝั่งสีฟ้ามีการอัปเกรดให้ตัวพิทบูยิงปืนครกได้ด้วยนะเนี่ย มอท่านะฮะ โอ้โห นานๆที่จะได้เห็นคนกด research นี้นะ ซึ่งมันก็ต้องมี นี่ไง ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีนะ ปืนครก อัปเกรดกระสุนต่อต้านอากาศยานทังสเตน อัปเกรด อัปเกรด slingshot และป้อมปืนต่อต้านอากาศยานด้วยกระสุนเหลือ ก็คือเพิ่ม damage นั่นแหละ พูดง่ายๆ ตรงนี้ไว้ครับ อาคารวิศวกรรมหุ่นพิฆาต Redeemer ว้าว อันนี้ไง ป้อมปราการแห่งแสงมาแล้วนะ Obelisk of Light นะฮะ นึกว่าจะไม่มีซะแล้วนะ โอ้โห แล้วตรงนี้โดนกระหน่ำยิงเข้าไปนะครับ ทั้งจรวดทั้งปืนครกมีออก้ามายิงอัดเข้าไปอีกนะ ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ บึ้มไปแล้วเรียบร้อย อ่า และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ ล้อมรั้วนะ ล้อมรั้วเพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ ที่แน่ๆรั้วไปแล้วนะ <laughs> รั้วเลเซอร์นะครับผม กัน damage ได้นิดนึงละมั้งนะฮะ จังหวะนี้ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินน่าจะเล่น Redeemer ไม่ได้แล้วนะ ถูกกระหน่ำไปซะขนาดนี้ อ่ะ โอ้โห พังแล้วเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกัน รถถังมาฟก็ออกมาแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับผม Epic Unit ของฝั่ง gdi นะ โดยเฉพาะ <coughs> ฝั่งโซคอมนี้รู้สึกว่าจะยิงเป็น railgun มั้ง อืม เก็บเกี่ยว Tiberium เมื่อทำการขับผ่านคริสตัล Tiberium อืมนั่นแหละ เป็น epic unit ที่สามารถเอาไปปั๊มเงินได้นะ ว่าแต่ส่งมันไปเหยียบกองแร่นะฮะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังไง ทหารเข้าไปอ่าโดน ป้อมปราการแห่งแสงนะครับ ยิงไป โอ้โห ตรงนี้ อือหือ ยิงจากระยะนี้เลยนะ อย่างไกล นะผม ทหารราบสามารถเข้าไปในรถถังมาฟเพื่ออัปเกรดความสามารถ จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะเอา engineer ยัดเข้าไปนี่ไง engineer เข้าไปแล้วคนหนึ่งนะ ก็มีอีกคนหนึ่งนะ อ่า engineer สองคนนะครับ แล้วก็มีมีอะไรอีกอะ คือมันไม่ขึ้นโชว์ตรงเนี้ย ป้อมจุลทรรศน์ป้อมระเบิดฐานป้อมปืนพลังเครื่องเสียง อันนี้คือป้อมอะไรอะ จรวดปะ อันนี้ผมดูไม่ออก เหมือนปืนเหมือนปืนครก <laughs> เหมือน artillery อ่ะ อ้าวแล้วฝั่งสีน้ำเงินแอบส่งเอ่อ Scorpion เข้ามานะ แต่ว่าเรียบร้อยไปแล้วนะ หน่วยมือระเบิดสร้างขึ้นมาทำไมครับเนี่ย หน่วยมือระเบิดได้เปรียบกับทหารราบและสิ่งก่อสร้างอืมเคลียร์สิ่งก่อสร้างที่มีอยู่ในประจำการอยู่นั่นแหละนะเคลียร์ garrison นะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีฟ้า แอบส่งพิทบูขึ้นมาณจุดนี้นะในขณะที่ตรงนี้ก็ปะทะกันอย่างประปรายนะ Redeemer อ้าวในที่สุด Redeemer ก็ออกมาสักทีนะฮะ อ่าหลังจากที่ delay ไป แป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าอาคารวิศวกรรมนี่ถูกทำลายนะตรงนี้ ส่ง Saboteur เข้าไปแล้วนะ Saboteur กับโอ้โหเอ่ออะไรนะ Black Hand นะ regen เลือดได้แล้วก็ใช้อาวุธปืนไฟนะนี่ไง Black Hand ป้อมปืนไฟนี่ไงมันเขียนบอกอยู่นะ ตรงนี้ครับอ่ะอ่าเรียกเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ปล่อยแร่ Tiberium นะ spawn แร่ออกมานะครับแล้วตรงนี้ทำไมไม่มีคนมาขยายฐานยึด กองแร่ตรงนี้ครับเนี่ย เสียดายนะ <laughs> ตรงนี้ครับเอามาร์ฟถอยหลังนะ ไม่สู้นะฝั่งสีฝั่งสีฟ้านะแล้วตรงนี้ยังไงครับอ่าเจอบังเกอร์ถอยกลับนะ เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเป็นในมุมมอง ฝั่งสีฟ้าอ่ะกดดูที่มาร์ฟอ่ะก็ไม่ขึ้นโชว์อยู่ดีนะว่ามีอะไรอยู่ในรถบ้างนะแต่ว่าที่แน่นะครับฝั่งสีฟ้า ไม่มีเรดาร์ คือยังไงครับ เอ็ม ซี วี หาย น่าจะพับเก็บละมั้งนะ อ๋อ เอ็ม ซี วี อยู่นี่นะอ่าต้องกลางเป็นสถานีก่อสร้างก่อนนะถึงจะเปิดเรดาร์ได้นะ เพราะเกมเกมภาคสามนี้จะไม่มี เอ่อ สิ่งก่อสร้างที่เป็นเรดาร์นะอ้าวแล้วตอนนี้ Tech Center ฝั่งสีน้ำเงินแตกไปแล้วนะครับเปิดปิดทุยปิด tech tier สามไปแล้วเรียบร้อยนะ โอ้โหแล้วตอนนี้พิทบูเข้ามาอย่างเยอะเลยฮะ พิทบูเนี่ย damage ที่กระทำต่อตัวสิ่งก่อสร้างแล้วก็ยานพาหนะนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ยิ่งสร้างมาเป็นฝูงเนี่ยยิ่งเยอะเข้าไปอีกนะแต่ว่าข้อเสียคือเลือดมันน้อยนะตรงนี้ เอ พี ซี โอ้โหอุตส่าห์เข้ามานะ พังไปแล้วเรียบร้อยนะเจอรถถังล่องหนนะครับ รถถังล่องหนถอยกลับก่อนนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่งทหารเข้าไปแต่เป็น Black Hand กับหน่วยทหารราบมันจะไปสู้กับพิทบูได้ไงครับ ไม่ได้เสียตรงนี้โอ้โหแล้วยิงปืนครกอัดใส่โรงเก็บแร่ ตูมเรียบร้อยนะฝั่งสีน้ำเงินกันไม่อยู่นะฮะ ได้อะไรคริสตัล tiberium สีเขียวอ๋อ โอเค เข้ามาช้าไปนะกองทัพ ฝั่งสีฟ้าเข้าไปแล้วนะสีฟ้าขยายฐานช้านะแต่ว่าดู กองทัพเขามีประสิทธิภาพในการ ต่อสู้มากกว่านะอืม ฝั่งโซคอมเนี่ยจะเน้นทหารที่อึดถึกยิงแรงนะ อืมแต่ราคาก็ก็แพงด้วยแหละ แล้วตรงนี้โอ้โห Redeemer โดนเข้าไปอย่างหนักแต่ก็ไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้มาถูกแบล็คแฮนด์เผาอยู่นะ แล้วยังไงครับ หน่วยปืนไฟแบล็คแฮนด์มันทำ damage ได้นิดเดียวนะยิงเวลายิงเอ่อยานเกราะนะฮะแล้วมาฟนี่เลือดมันเยอะด้วยนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีน้ำเงินเล่นเป็นน็อตนะซึ่งน็อตนี่เป็นฝ่ายที่เน้นจำนวนนะ อ่า แต่ว่าฝั่ง gdi ฝั่งโซคอมนี่ก็อย่างที่บอกนะไม่เน้นจำนวนแต่ว่า unit เนี่ยจะมีความอึดความถึกนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เออหรือว่าจะเป็นป้อมปืนยิงระเบิดน่าจะใช่นะ อ่า <laughs> แสดงว่าเขายัดหน่วย เอ่อพลระเบิดเข้าไปนะเนี่ย ตรงนี้ไงออก้าอุ้ยรอดอยู่นะ อือหือ รถเก็บเร่มาเก็บเร่อย่างสบายใจนะเอ๊ะมามัน ไม่มี detector นะเนี่ยอ๋อโอเคแต่ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหยียบรถเก็บแร่ได้นะอ่าไหนดูซิมุมมองฝั่งสีฟ้า อ่า ฝั่งสีฟ้าจริงๆสีฟ้าน่าจะมองไม่เห็นรถเก็บแร่นะแต่ว่านี่มันเป็นมุมมองของ เอ่อ replay นะก็เลยเห็นนะ อือหือ อ้าวแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีฟ้าอามาขยายฐานในที่สุดนะ ฝั่งสีฟ้าเป็นฝ่ายที่ยึดกองแร่ตรงนี้ได้นะสีน้ำเงินน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โหอวตาร มาสองตัวนะแต่ว่าเจอพิษบูกระหน่ำเข้าไปนะครับผม อย่างเยอะอย่างหนักนะมีออก้าตามมาสมทบอีกนะโอ้โหแล้วออก้านี่คือหย่อน กระสุนลงไปทีนึงนี่คือ damage เยอะมากนะ แล้วสุดท้ายว่าไงครับอวตารแตกนะแตก แตกสองเลยนะเหลือซากอยู่หนึ่งตัวนะโอ้โหแล้วซากจมดิน โอ้โหอ่าแล้วตรงนี้ว่าไงครับทหารเรียบร้อยสิฮะ ตายนะครับฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับอาศัยจังหวะนี้นะครับส่งกองทัพเข้าโถมนะ ทหารราบอย่างเยอะตามมาอ่าตามมา support ตัว Redeemer นะแต่ว่า Redeemer นี้ ยังไงล่ะครับ คนนี้โอ้โห แล้วฝั่งสีฟ้าอามาฟยังอยู่นะ ฝั่งสีฟ้าจะชนะได้นี่มีอยู่สองทางนะก็คือแอบไปตีหลังบ้านนะฮะหรือไม่ ก็ต้องบุกเข้าตรงๆถ้าบุกเข้าตรงๆต้องรีบเคลียร์ฝูงทหารก่อนนะ อ่าถ้าไม่มีทหารมา support Redeemer นี่ก็คือ งานง่ายเลยนะแต่ว่า Redeemer คุณจะกดใช้ skill ทำไมครับเครื่องสร้างความคลั่ง ศัตรูในพื้นที่เป้าหมายจะโจมตีพวกเดียวกันแต่ว่า เมื่อกี้มันไม่มีใครโดนเอฟเฟกต์เลยสิจังหวะนี้พิทบูกระหน่ำเข้าไปเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห ตรงนี้เอาพิทบูแตกแตกได้ไงครับ Redeemer มันหันมาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่งทหารเข้ามาพร้อม Redeemer นะ ตรงนี้ยังไงครับ หน่วยทหารราบ โอ้โห อย่างเยอะอ่ะ Confessor เพิ่มประสิทธิภาพในการรบขว้างระเบิดภาพหลอน อ๋อ อืม Confessor แต่ตรงนี้ยังไงครับ อ้าว ฝั่งสีฟ้าเรียกใช้กำลังเสริมนะฮะ ตอนนี้เวลา เอ่อ ประมาณ สิบหก นาทีนะฮะ อ่า ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะกันเลยนะครับผม เค landing แม้ปล่อยอะไรมาครับ ทหารราบนะ หน่วยไรเฟิลและหน่วย missile ที่ติดยศหนึ่งบั้งนะ ตรงนี้ Redeemer เข้ามาอีกแล้วนะ โอ้โห แล้วมี MaRV โจมตีอยู่ไกลๆซะด้วยนะ จังหวะนี้ เอ้า โอ้โห ฝั่งสีฟ้า เจอ เอ่อ skill อันนี้นะ เครื่องสร้างความคลั่งไปนะ ทำ damage พวกเดียวกันนะ อ่า ไปแป๊บหนึ่งนะ <laughs> จังหวะนี้ยังไงครับ Redeemer เผาอะไรครับเนี่ย <laughs> เอ๊ะ แต่ว่าป้อมปืนไฟนี่รู้สึกว่าจะต้องเข้าประชิดใช่ไหม มันถึงจะทำ damage ได้ เพราะปืนไฟมันไม่น่าจะทำ damage ระยะไกลขนาดนั้นนะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ถอยกลับ ก็ยังไม่สู้นะ จังหวะนี้มี Scorpion เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันนะ มาเจอ Chatterer นะฮะ Chatterer แตกเรียบร้อยครับผม อืม ยังไงครับ รถเก็บแร่ รถเก็บแร่ฝั่ง gdi นี่สามารถป้องกันตัวเองได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นของ SOCOM เนี่ยมันจะยิงจรวดนะ ซึ่งก็เหมาะแก่การต่อกรกับกองทัพ Scorpion นะ รถทรัพยากรยิงจรวด โอ้โห โอเคเรียบร้อยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้ามันโจมตีได้อย่างงี้ก็แสดงว่ามันก็อัพยศได้สิ เออ <laughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห รถเก็บแร่ อ่า โดนยิงไปแล้วตรงนี้ อื้อหือ สงครามอย่างหนักหน่วงนะ ฝั่งสีน้ำเงินยิง อี เอ็ม พี ลงมานะครับ เรียบร้อยนะ สตันกันเป็นหมู่คณะ อ๋อ เขายึดศูนย์ยิง อี เอ็ม พี ไปแล้วนี่หว่า โอเค แล้วตรงนี้ออกกายิงถล่ม Redeemer แตกนะฮะ โอ้โห Scorpion ก็แตกด้วยนะครับ จี จี ครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ไม่น่าไหวนะครับ จังหวะนี้ สร้างกองทัพขึ้นมาเพิ่มเติมก็ได้เท่านั้นนะ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งสีฟ้านี่มาอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะ มีทั้ง MaRV ทั้ง Predator นะฮะ มีพิทบูอีกนะฮะ โอ้โห หน่วยมือระเบิดมาเรียบร้อยนะ ฝั่งสีน้ำเงินกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผม สู้ไม่ไหวนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณวัดดี้ฝั่งสีฟ้านะครับผม โอ้โห แล้วคุณดูจำนวน unit สิ เนี่ย ฝั่งสีฟ้า อ่า ช่วงท้ายเกมเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยจะเยอะกว่านะ อืม คือไอ้ที่เยอะเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นรถเก็บแร่ด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ยังแพ้อยู่นะ คุณวัดดี้นี่คือมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กองทัพนี่เหมาะสำหรับการรื้อถอนนะฮะ <laughs> รื้อถอนฐานทัพแบบเต็มที่เลยนะ จำนวนน้อยกว่าแต่ว่ามีประสิทธิภาพเยอะกว่านะ ส่วนสิ่งปลูกสร้างฝั่งสีมันก็เยอะกว่าอีกแล้วนะ ทรัพยากรเสียมันก็เยอะกว่าเช่นกันนะ แต่ว่าแพ้นะครับผม อ่า มาดูกันนะ unit โปรดฝั่งสีฟ้าคุณวัดดี้นะก็คือรถสำรวจพิทบลูนะ อันนี้เขาเขียนผิดนะ จริงๆสระอูต้องไปอยู่ใต้ตัวบอบอใบไม้นะ เป็นพิทบูนะฮะ อ่า ส่วนคุณยูเครนสตาร์ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็เป็นรถถังสกอร์เปียนนะฮะ ก็เข้าใจได้นะฮะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ